อ่าหวานเจี๊ยบ มีตัวขยับใส่ อยู่แถวแถวนี้ ผมยังตามหาปลาช่อนอยู่ครับ โดน อยู่ครับอยู่ ตึง ย้ำ อือหือกัดอยู่หลายที มานี่ อืม มีไซส์ครับนี่ ไซส์ไม่ใหญ่ครับ กัดได้สี่ห้าทีครับ อืม ตามอยู่นาน ตัวนี้ กว่าจะเอาโอ้โห พอได้ตึงมือครับ ไซส์ไม่ใหญ่ครับ รอดแห้วครับวันนี้ติดนิดเดียว กัดระแวงมากเลยปลา รอดแห้ว นี่ครับปลาช่อน อืม อ่าหวานเจี๊ยบ